สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่หมอก็ได้นำตำราทำนายโชคทั้ง 12 ราศีมาฝากแฟนเพจทุกท่านค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ให้นับตั้งแต่ JD เป็น 1 ปีขึ้นไปตั้งแต่ JD ฉัตรเงินคนคอขาดเรือนหลวงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วกลับมาที่ JD อีกครั้งหนึ่ง และนับไปเรื่อยๆจนถึงครบอายุของตัวเองณปัจจุบัน ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะนับ JD เป็น 1 ปีแล้วก็ไปทางซ้ายก็คือนาคราชแม่มดพ่อหมอขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มาถึง JD แล้วนับไปเรื่อยๆจนถึงอายุของตัวเองณปัจจุบันค่ะ แล้วก็มาฟังคำทำนายกันเลยค่ะว่าแต่ละ ปีนั้นเราตกอะไรแล้วดีหรือร้ายค่ะ ถ้าปีนั้นเราตกที่ JD นะคะ นั่นหมายถึงปีนั้นจะมีโชคดีค่ะ คนโสดมีโอกาสจะได้พบเนื้อคู่ มีโอกาสที่จะได้โชคลาภหรือทรัพย์สินอันพึงใจ ถือเป็นปีที่ดีค่ะ ส่วนใครที่ตกฉัตรเงินนะคะ ปีนั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโดยเฉพาะเรื่องของงานราชการหรือการขันอาสารับปากเจ้านายค่ะ ปีไหนที่ตกคนคอขาด ท่านว่าไว้ว่าปีนั้นอาจจะต้องโทษทางอาญาหรือต้องราชภัย อาจจะต้องมีการไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิต เพราะอาจจะเขาเรียกว่า มีอุบัติเหตุร้ายแรงหรือเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันได้ค่ะ ถ้าตกที่นั่งเรือนหลวงค่ะ เรือนหลวงนี้เขาบอกว่า ตรงนี้หมายถึงความมั่นคง ความเป็นปึกแผ่น ความเป็นหลักฐานมั่นคง มีโอกาสได้คู่ที่มีความปึกแผ่นและมั่นคงในชีวิต ส่วนใครที่ตกในปีปราศาสตร์นะคะ ถ้าตกปราศาสตร์ปีนั้นท่านว่าไว้ว่าคนโสดจะพบเนื้อคู่ มีโอกาสได้เจริญงอกงามในเรื่องของทั้งทางโลก แล้วก็มีโอกาสได้ประสบพบเจอสิ่งดีๆ ปีนั้นถือว่าเป็นมงคลมากค่ะ ถ้าตกที่นั่งในเรื่องของราหูค่ะ ปีนั้นเขาเรียกว่าอาจจะมีเคราะห์ร้ายถึงขั้นเลือดตกยางออกได้ค่ะระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุและสุขภาพเป็นหลักค่ะ และข้างบนค่ะ ตกที่นั่งฉัตรทอง เขาบอกว่าฉัตรทองนั้นเป็นปีที่ไม่มีความทุกข์ร้อนใดๆ มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในชีวิตค่ะ ส่วนปีไหนที่ตกเทวดาขี่เต่า เขาบอกว่าไม่ดีและไม่ร้ายระมัดระวังการจากที่อยู่ค่ะ ถ้าปีไหนตกที่นั่งคนต้องขื่อคา ปีนั้นให้ระมัดระวังญาติมิตรเพื่อนพ้องหักหลังไม่สู้ดีนะคะ ส่วนปีไหนที่ตกพ่อมดนะคะ พ่อหมอเนี่ยเขาบอกว่าปีนั้นจะได้ทรัพย์ได้ลาภจากมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ ส่วนปีไหนที่ตกแม่มดปีนั้นจะมีคนคอยช่วยเหลืออย่างดีค่ะ ส่วนปีไหนที่ตกนาคราชนะคะ ปีนั้นระมัดระวังเรื่องสุขภาพ ระมัดระวังโรคาพยาธิต่างๆ เลือดตกยางออก แล้วปีนี้คุณตกอะไรคะ ลองมาเช็คดูกันเลย